มื้อนี้มาเบิ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรค่ะ ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรค่ะ ลมลมอากาศเย็นค่ะ มาเบิ่งหมอลำนำกันจ้า
เพลงนี้บ่พ่อ ตามสัญญา เวลา ใด พระเอกดึงพลันชัย เมืองเกินร้อยบ่คอย เป็นตั้งต่อรอฟังเสียง ทั้งสำเนียงมาดก่อนศิลามอ่อนได้สำได้เดนอ ละสิบนิ้วย่อยกไว้ ขมาต่อหากมีเพียน หวังเป็นเป็นมวล เป็น ซอยอภัยบ่ใน เป็น ยังอยากเห็น อยากเจอหน้า แฟนก็ไม่อย่าไล่ลา ให้วางเมืองบ่มีโม โอ้ยแฟนเอ้ย หมายหัวใจอยากมาอยู่ มีบ่นิ่มแนบไป ในความใจ ให้ชื่อจำได้นอ ละใส่เลืองเลืองคือจังน้ำอยู่ในท่ามาลีหลวง ความหักห่วงจากแฟนแฟน ส่งมาไล่ นมา ของ บอกเคยมองไปทั้งลาย มันอบอุ่น นุนหัวใจ ในความใจบ่ลืมง่าย เป็นเอ่ยเป็น หักคือเก่าเด้อหลายหลาย จำความหมายที่บอก ทุกวันละเมื่อ บ่ห่างลาเด้นอ โอ้ย เป็นเป็นเอ่ย สุนทรขอทำไมบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจึงไม่แก่พวกเจ้าลูกทุกคน
คุณหมอก็ขอถวายบังสกุลเพคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
โอ้ยคุณหมอแร่
อะไรเหรอ
ว่าสมเป็นหมอในเมี่ยงในว่างเนาะถวายบางสกุลมันให้คนตาย
เขาเฮ็ดจังไหนสนะเอนิกี้
โอ้ยมึงดูกูเป็นตัวอย่างนะแหละนะ
เฮ็ดจังไหน
เอาขาขวาทับขาซ้าย
ขาซ้าย
ย่อตัวลงต่ำๆประมาณสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ
สี่สิบห้าองศา เออ
เอาเป็นอีหยังของมือนี้
จำได้เลย
ถวายบังคมไหมคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
ม่อมฉันก็ขอถวายบังคมนะคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
สุนทรเลยพวกน้องขึ้นพ่อพ่อกับแม่
พระเจ้าค่ะ
ที่มีเรื่องปรึกษาได้ลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่มีเรื่องที่ปรึกษาอย่างน้อพระเจ้าค่ะ
คือจึงสีดอกสุนทรเอ่ย สุมือสุวรรณนะ พอก็แม่ได้ออกไปเยี่ยมเยียนไฟฟ้าประชานาราชอยู่บริขาด แต่ว่ามือนี้นะ พออยากให้เจ้ากับน้องๆและก็หมาดไทยคุณทั้งหลาย ออกไปเยี่ยมเยียนไฟฟ้าประชานาราชแทนพอ ว่าเขาสิอยู่เย็นเป็นสุขหรือบ่สะดอก
บ่อยู่นี่เสด็จพ่อและเสด็จแม่ใส่สุนทร พร้อมกับน้องๆและอมาตย์ไทยขุนออกไปเยี่ยมเยียนไฟฟ้าประชานาราชเป็นบ่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ถูกต้องและสุนทรเอ่ย
ถ้าเป็นจังสันสุนทรกับน้องกับบ่ขัดพระทัยของเสด็จพ่อเสด็จแม่ดอกพระเจ้าค่ะ
แต่ลูกที่ไปแม่สิพรเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
แม่จึงมีคำว่า เพียงบางเบาเบาต่อ สาธุพรทรงให้ภัยที่ต้องมาท้องถึง ทั้งพยาธิกาได้ไกลห่างทางที่เดิน อย่ามีเกินติดขาระวังเดินดงนา ไปดีเด้อเด้อเท้าทุนทนไม่เอิ้นสาง ขออย่าเข็นเว้นอย่าตอง มันดาเจ้าได้ส่งพร ให้ ลูกแม่ เอ๋ย
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
จะเดินทางปลอดภัยเถอะลูก
อ่ะ อามาตย์ทั้งหลายพวกเขาเตรียมตัวออกเดินทางกันไปเนาะ
ได้พระเจ้าค่ะพระเจ้าสั้นอามาสอนอามาจุยจะได้ไปเตรียมสั่งเตรียมมาเป็นพระราชองค์ไส้พระเจ้าค่ะ
ดีเลยอามาตย์
โอ้
ผ้าลาพนะโอ
ยมาสอนกันเลย้
ยแท่นที่สิบายานพาหนะผ้าลาวันนี้เนี่ย
นี่อย่างอีก
โอ้ยมันผ้าละคือผ้าหานามันกับว่าขี้แล้วล่ะซุมือนี่นะเพคะ
บ่ขี้สร้างขี้มาสิขี้หยัง
อุ้ยคำผุนร่วมมิตรยุคใหม่สมัยใหม่ต้องขี่
เรือดำน้
โอ้ยอีผากมึง
ว่าขี่เรือดำน้ำกับมุดดินยุดยุดยุดไปโลด
เอาลูกมาฟอด
เด้ออีแม่เด้อ
ขอบคุณพี่น้องทางเรื่องนกท่าเด้อ ลานางเอ๋ย
เอิ้นหมอบอกค่ะ
ลาสาวผู้ฟัง นอนลำอาย ในหัวใจว่างแน่บ่ ทำเอ่ย รูปบ่ลอ พ่อสำอาย ขอจองไว้ได้บ่ นา ลาน้องสาวละคานแม่นใจเจ้าว่า อยากไปนั่ง นอกเคียงเธอ หลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟัง นอลำอาย ผู้นั่งฟัง นอลำ อาย
ลูกขึ้นฟ้อนนะพี่น้อง
องค์ชายสุนทร สิหาจีบสาวหน้าห้าน ทั้งอำเภอกุชินารายณ์ ผู้ใดดีเนาะสิมักองค์ชายสุนทรในเนาะพี่น้องเอ้ย
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นโมมากับแฟนหรือว่ามากับโม พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งเสียงตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือโม ยังพอมีกูหรือว่ามีคนจอง พอมองมองเร็วก็มองส่งสายตามองจะลงทอดบ่อลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำกับสาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทรโอดว่าโลแท้ละน้อหัวใจเห็นสาวใดก็บอกเยอะเห็นเพื่อนออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตอกระเทินอยากเว้าน้ำเพิ่นเดผู้สาวคนงาม ตาบ้านช่างผู้สาวฟังลำมีสู่ละบอมีแฟนละบอจะขอบอกเอ่ยถามรักต้องห้ามหรือว่าพี่สิขอสมัครเป็นเป็นระดังเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดมองอายสิแย่ได้บ่สาว ให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าวพอ ลา ย้อนใจซ้ำนะสาวฟังลำโตไอ้บอกว่าหัวใจซ้ำนะสาวฟังลำโตไอ้บอกว่ามีงานถนัดอย่าลืมเด้อสวงพาลาคงคงได้สู้เพิ่นแยมเปิดเพิ่นแฟนเขาสู้เองอยากตอนเวที ไปน้ำเจ้า เออ
ขอฝากทายาทของพ่อพอใส ไว้กับพี่กับเราจะคนไหนนี่คือ นางมอสนพรัตน์ผู้บ่าวจากจังหวัดหนองคาย